สวัสดีครับ วันนี้ก็วันเปิดร้านวันแรกนะครับ หลังจากต่อเติมแต่ยังไม่เสร็จ
แนนซี่มาลาสิ
เดี๋ยวให้ดู
Okay, nice tape.
แนนซี่ลาใช่ไหม
โอ้ยช็อกโกแลต ไทยแลนด์
นี่ครับ แต่โซนข้างหน้ายังไม่เสร็จ
ฝั่งนี้ก่อนเนาะ
เนี่ยกระเป๋าเจ๊เอาออกได้วางบนนี้ได้เนี่ย เนี่ยลังเปล่าเอาออก เป็นไงครับพนักงานใหม่วันนี้พี่ตุ้มนะครับ
บ่โอเคค่ะบ่โอเค
<laughs> บังนุชครับผมบังนุช เอ้ยพลอย
แล้ว
วันนี้เป็นสาวญี่ปุ่นจ้า
แหมวันนี้สาวญี่ปุ่นทำตอนซูชิวันแรกวันนี้เป็นสาวญี่ปุ่น
เอาลูกศิษย์ลูกหาไอ้นี่ไงต้องกินของไหว้นะ
เอาน้ำจิ้มมายังอ่ะ
เดี๋ยวตามให้
I think maybe okay. <laughs> โอเค นี่ร้านนะครับ แต่ตอนนี้ก็จะมืดหน่อย เหลือไฟ แต่ว่าจะมีโต๊ะตรงนี้ นั่งกินแล้วก็อาจจะมีด้านนอก น่าจะมีนะครับด้านนอก สามารถดูวิวได้ ฝนตกนะครับ แนนซี่นะครับ พี่แนนนะฮะ
อ่ะรอเบียร์เลยจ้ะ
<laughs> รอเบียร์ตอนทำงานนี่แหละ ไหว้เจ้าที่นะวันแรก
อ้าวเปิดยังไง
เปิดแล้ว วายปาร์ตี้แกไม่กิน You want food?
Number 4 Thai, number 2.
Yeah. ไอ้นี่ยังไม่ได้จดให้เขาใช่ปะ And you pick up 12 o'clock. Yes.
11:30.
11:30. 11:30, right? Okay. Yeah.
Half hour. Yes. โอเคยังไม่ได้เอาเงินใส่ดีกว่า โอเค thank you that's it.
The first order.
Yeah. <laughs> ของลุงบาซี่เอา 11:30
ตอนนี้กี่โมงวะ
อีก10 นาที 11 โมง 17 17 34 17เอาเป็นเส้นเด้อ
มีของแล้วเดี๋ยวเราเอาของเฮียมา
302
เราจะไม่ได้
2 0
ไอ้นุชใครมาวะ
ใครวะ
ติ๊งตองถ้าติ๊งตองเข้าก็ต้องว่าลูกค้าหรือเปล่าไงใครมาวะ
เห็นอยู่เห็นอยู่ได้งอแล้วจะไม่เอา
Right?
ว่าที่ใส่แล้ว
ได้แล้ว
ไอ้งงอ่ะว่าที่ใส่แล้วยังไม่ได้รู้สักไปไม่ได้โทรบอกไม่ได้แล้วที่แกมีให้แกใส่ง้อแล้วเออเก็บไว้เก็บไว้ต้องไปใช้
เผื่อมันหักเอา
เอาว่าของแกบางบาง
เอาแล้วไอ้นี่ไปไหนวะนาลีพอเทปอ่ะ
เออนั่นนี่ไปใส่
พอเทป
ยังไม่จบก็เทปก็เทปก็เทป
พอเทปแบบบิน
ก็เทปแบบนี้อยู่นี่ข้างหลังจ้ะ
ขามัน
ลดราคาไหมโอ้ยนี่พี่คะ
เพราะอันนี้กระดาษแบบนี้ใหญ่ดีว่ะกระดาษแบบนี้ใหญ่ดีว่ะจดดีอ่ะ
A4 ไงปาดครึ่งเลย
เอออย่างเงี้ย work เลยอ่ะ
เอาไปใส่เอาไว้บนนู่นนะคะข้างใน
อย่างเงี้ยใหญ่ดีเนี่ยโอ้โหตามใจเลยเนี่ย
ตัดนี่ก่อน
โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ผมเพิ่งรับลูกค้าเสร็จ ในน้องพลอยทำซูชินะฮะนี่ number เอาลืมเลย ตั้งหม้อลวกเนื้อไปถ่ายคลิปซะดีเลยกูตั้งหม้อลวกเนื้อ โอเค วันนี้ก็เท่านี้นะครับ เดี๋ยวให้ดูคร่าวๆอีกทีหนึ่ง วันนี้ก็ให้ดูคร่าวๆนะครับ นี่ครับเตรียมของกัน แหมเข้ากล้อง ดูถ้าเดินจะเดินออกจากกล้องแบบโอ้โหถ้าเดิน โอเค ฝากติดตามด้วยนะครับ ใครมาเมืองนี้ก็Sisimiut นะครับ แวะเข้ามาเยี่ยมชมกันได้ bye bye